สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคน มาเบิ่งจ้าว่าพัดได้อีหยังมา อันนี้คือเอ็นนะ เขาเอิ้นอีหยังนอเอ็นคอไก่บ่จ้า นี่จ้าน้องเขาเอามาส่งเมื่อวานนี้นะคะ อันก็คือตูดไก่จ้า อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าวิธีล้างทำความสะอาดอยู่ในคลิป ตูดไก่ชุบแป้งทอดนะคะพี่ๆเข้าไปดูได้เลยนะคะ มื้อนี้เฮาสิมาทำเมนู เอ็นข้อไก่ชุบแป้งทอดนะคะกินกับส้มตำแซ่บๆจ้า นี่ค่ะจ้าเฮามาลงมือหมักเขาเลยนะคะ อันนี้พัดสิทอดตูดไก่กับ เอ็นข้อไก่นะคะรวมกัน นะคะ ใส่รสดีไป1ช้อนชาค่ะ ซอสปรุงรส2ช้อนชานะคะ นี่จ้ะ ตามด้วย พริกไทยค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ1ช้อนชา2ช้อนชาค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาล1ช้อนชา ตามด้วยผงปาปริก้านะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ผงกระเทียมนะคะ จากนั้นเราก็มาโคเลโคเลเขาค่ะ เราจะหมักเขาไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะมาชุบแป้งทอดกันค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาผสมแป้งกันจ้ะ พัดจะใช้แป้งอเนกประสงค์นี่คือ2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วย แป้งทอดกรอบค่ะ 1 2เหมือนกันจ้ะ แล้วก็ตามด้วยไข่แดงนะคะ เอาเฉพาะไข่แดงนะคะพี่ๆใส่เขาลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ตามด้วยน้ำเย็นจัดนะคะ ตอนนี้มันอยู่ที่100 ml นะคะพี่มาดูกันว่าเราจะใช้เท่าไหร่นะคะ มาโคลีเขาค่ะ ต้องใส่น้ำเพิ่มอีกค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ เราใช้น้ำประมาณ50 ml นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปชุบ เอ็นข้อไก่แล้วก็ตูดไก่ของเราทอดกันเลยนะคะ ตอนนี้ไก่ของเราก็ตูดไก่แล้วก็เอ็นข้อไก่เราก็ครบ30 นาทีแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาเทแป้งลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาโคเลโคเลเขาค่ะ ก็เคยทำให้ดูแล้วนะคะใน EP ไก่ตูดไก่ชุบแป้งทอดนะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้พัดมีแป้งทอดกรอบแล้วนะคะ ตอนนั้นยังไม่มีค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทอดเขาเลยนะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้เดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาเอา เอ็นข้อไก่แล้วก็ตูดไก่ลงไปทอดเลยค่ะ จะพึ่งคนเขานะคะ ตอนแรก รอให้แป้งเขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ดูค่ะพี่ๆคนเขานิดนึงค่ะ ดูค่ะ ตักเขาพักน้ำมันนะคะ นี่นะคะพี่ ดูค่ะ ดูฟังเสียงความกรอบของเขา นี่ อร่อยมาก นี่จ้า พี่ๆจ๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ็นคอไก่กับ ตูดไก่ชุบแป้งทอดจ้า กรอบอีหลีเด้อจ้านี่แซ่บพร้อม ขอบคุณพี่ๆที่ติดตาม ขอบคุณพี่ๆที่รับชมด้วยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พัชชีกับน้องเมย์ในด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ ทาข้าวเหนียวอยู่กำลังสิตำส้มตำจ้า กินเป็นกับแกล้มก็อร่อยนะคะ กินกับข้าวก็แซ่บจ้า นี่จ้า